ครับผมวิธีที่3นะครับวิธีต่อไปนะครับเราจะต่อไมค์นะครับ BM 800นะครับให้เสียงออกลำโพงนะครับโดยอุปกรณ์ก็ต้องมีนะครับ phantom เหมือนเดิมนะครับสายแจ็คนะครับคู่นี้นะครับ1คู่แล้วก็สายแจ็ค คู่นี้นะครับ1คู่1นะครับ ใช้หัวนี้นะครับเสียบเข้าไปที่ไมค์นะครับ BM 800 ลาวเสร็จแล้วนะครับ เสียบ phantom นะครับ มาไปที่ Input นะครับส่วนหัวนี้นะครับ เราจะเสียบเข้าไปที่ช่อง mix 1นะครับก็คือไมค์1ของช่องนี้นะครับเสียบลงไปนะครับ ต่อไปนะครับกดเปิดที่ phantom เหมือนเดิมนะครับเมื่อเรากดเปิดที่ phantom แล้วนะครับเสียงที่ผมพูดตอนนี้นะครับออกผ่านลำโพงตัวนี้แล้วเรียบร้อยนะครับเป็นวิธีการต่อไมค์ BM 800นะครับออกลำโพงภาคขยายนะครับเสียงเป็นไงครับเสียงก็โอเคเลยนะครับเป็นไมค์นะครับซึ่งเราต้องผ่าน phantom นะครับสำหรับไมค์คอนเดนเซอร์ตัวนี้ซึ่งมันต้องใช้ไฟเลี้ยงนะครับในการเปิดใช้งานของมันนะครับวิธีที่3วิธีต่อวิธีนี้ไม่ยากเลยครับง่ายนะครับแค่มีอุปกรณ์ที่ครบเท่านั้นเองนะครับต่อไปนะครับเราจะต่อไมค์นะครับ BM 800นะครับเข้ากับแอมป์กีตาร์โปร่งนะครับซึ่งแอมป์ตัวนี้เป็นของ Aroma นะครับ AG60A นะครับสามารถเล่นกีตาร์ไปด้วยพร้อมกับร้องไปด้วยก็ได้นะครับโดยใช้ไมค์ตัวนี้นะครับอุปกรณ์นะครับมีไมค์เหมือนเดิมนะครับ BM 800แล้วก็ phantom นะครับเหมือนเดิมโดยวิธีการต่อนะครับเหมือนเดิมเลยนะครับตัวนี้เข้าไมค์นะครับและ แจ็คตัวนี้นะครับเราจะเสียบไปที่ช่อง ไมค์นะครับ กดปุ่มเปิดนะครับที่ phantom นะครับ เพื่อที่จะจ่ายไฟมายัง BM 800นะครับและเปิดไปที่แอมป์เรานะครับ ครับผมตอนนี้นะครับเสียงผมได้ออกมาในแอมป์ Aroma นะครับ AG06A เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งแอมป์ตัวนี้ใช้คู่กับไมค์ตัวนี้ก็ดีมากๆนะครับสามารถกดปรับเอฟเฟกต์ต่างๆนะครับใน Channel ไมค์ได้ด้วยนะครับครับผมก็วิธีนี้นะครับต้องมีเหมือนเดิมนะครับสำคัญ phantom นะครับเพื่อที่จะจ่ายไฟเข้าไปใน BM 800ของเราตัวนี้นะครับโอเคครับต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการต่อเจ้าไมค์ตัวนี้นะครับเข้าโน้ตบุ๊กกันครับว่ามันมีวิธีต่อยังไงกันบ้างนะครับไปชมกันเลยครับ
Okay.